ฮัลโหล สวัสดีครับผม มาเจอกันกับเรานะครับ โอ้โห นานนานเลย กว่าจะไม่ได้เล่นสักที มา อินโดนีเซียเขาท้ามาเราก็จัดให้นะครับ อืม อืม ตอนแรกว่าจะใช้แค่ปืนสั้น จัดการ อืม อืม ลุยแล้ว โอ๊ย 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 เจ็บ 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 นี่ โอ้ย เจ็บ โอ้ย เจ็บ เฮ้ย ไม่ทนไรหรอก ฉันต่อให้ลุมฉันเลยนะ ว่าไงพวก โอ้ย หัวแตก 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 มันไล่ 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 เข้ามาไล่ เข้ามาไล่ ฮะ มาโลด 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 เออ อยู่ไหนอะ มาเลย ฉันต่อให้ลุมฉันเลยนะ อยู่นะ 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 โอ้ย ไม่ทนไรหรอก ไม่ทนไรหรอก เหลืออยู่ห้าเหรอ เฮ้ย ฉันไม่ได้เล่นสนุกเลย อืม อ้าว เห็นแวบๆอยู่เลย ไปไหนแล้วนะ อ้าว ไปไหนแล้วอะ ฮะ หายตัวได้เหรอ จะลอยหลังกันนะ ไม่ดีลอยหลังอะ อืม อืม ได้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  หมอบหมอบหมอบอืม หมอบใช่ไหม อย่างนี้ต้องเจอยุทธวิธี จู่โจมแบบสายฟ้าแลบ เฮ้ย นี่ นี่นะ โอ้ยแบตจะหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าอะไรอ่ะ โอ้ย ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ มามาเดี๋ยวมาลุยต่อเลย